สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
กาละแมประกาศขายคอนโดหรู สิบแปด ล้าน
แดน แพทตี้โชว์ความหวานยกกำลังสองครอบครัวเที่ยวพร้อมหน้า
ตะบอยสเก๊าท์เผยพัฒนาการของน้องปิ๊งปิ๊งลูกวัย สิบ เดือน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เหมือนมาคนละงานเลย <laughs> นิวดูสวยอลังการดิฉันดูเหมือนแบบว่าคนถือกระเป๋านะคะวันนี้
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะยังไงคะ มา ก็สวยเหมือนกันนะคะ
อ่า อยู่กับหญิงและนิวนะคะ
<laughs>
ในเช้าวันนี้กับ True We Room เหมือนเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็มีหลากหลายข่าวมาฝากเหมือนเคยเลยละค่ะ
มาเริ่มต้นจากคุณกะละแมดีกว่านะคะ ด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปเที่ยวที่สวิสแล้วมีการประกาศขายคอนโด ราคา สิบแปด ล้านบาท คนก็เลยบอกว่าโอ๊ย นี่ติดใจสวิสจะไม่ย้ายกลับมาอยู่ไทยแล้วใช่ไหมคะ ช่วงนี้เห็นพิธีกรสาวกะละแมพัชรศรีโพสต์ภาพสวยๆที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แถมล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ประกาศขายคอนโดหรูสวยจัดเต็มราคาสูงถึง สิบแปด ล้านบาท งานนี้แฟนๆก็เลยเข้ามาถามเพราะสงสัยว่าที่ขายคอนโดแบบนี้กำลังจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศถาวรหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดนะคะกะละแมได้โพสต์ภาพคอนโดหรูตกแต่งสวยลงใน ไอ จี สนนราคา สิบแปดจุดสี่ห้า ล้านบาท พร้อมรายละเอียดยิบทำให้มีแฟนๆเข้ามาถามว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศถาวรหรือเปล่าก็เลยขายคอนโดนี้ กะละแมก็ได้ออกมาตอบไขข้อสงสัยนะคะว่าห้องนี้ไม่ใช่บ้านปัจจุบันค่ะ เป็นห้องที่แต่งใหม่เพื่อเช่า ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาชมว่าห้องนี้นี่สวยจริงๆ ใครได้ไปนี่โชคดีสุดๆค่ะเพราะจำได้ว่าบ้านจริงๆจะสวยแล้วก็ดูใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ก็ตามนั้นนะ ไม่ได้ว่าจะย้ายถิ่นฐานแต่อย่างใดนะคะ
<laughs> อย่าเพิ่งไล่ อย่าเพิ่งไล่
ใช่นะคะ เอามากันที่คู่นี้หวานมากจริงๆนะคะ สำหรับคุณแดนและคุณแพตตี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยนิวก็เห็นภาพแล้วล่ะว่าแบบมีการไปเล่นน้ำด้วยกันในสระว่ายน้ำ แล้วก็สวีทมาก เหมือนเขาจะแซวกันว่า เอ่อ คุณแดนเป็นคนคอมเมนต์นะคะ ว่าถ้าสนิทกว่านี้หรือว่าตัวติดกันกว่านี้พี่จะเป็นงูหลามแล้วค่ะ สาดความหวานใส่กันแบบไม่มียั้งเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคู่รักมาราธอนอย่างแดนวรเวทกับแฟนสาวอย่างแพตตี้อังสุมาลิน ที่ล่าสุดได้ควงแขนกันไปเติมความหวานพักผ่อนแบบชิลๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่รายล้อมรอบข้างค่ะ ซึ่งทั้งแดนและแพตตี้เองก็ได้ปล่อยภาพมุ้งมิ้งออกมาให้ได้แอบอิจฉาตาร้อนในความหวานของคู่นี้กันเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพจูงมือวิ่งเล่นโดยมีต้นไม้ใหญ่สองข้างทางโอบกอด หรือว่าภาพที่ทั้งสองคนเล่นน้ำกันอย่างมุ้งมิ้งอยู่ในสระ แต่ทำเอาแฟนๆต่างต้องโฟกัสอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่แดนและแพตตี้ได้ยกสองครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา จนหลายคนก็ลุ้นกันใหญ่นะคะว่าหรือนี่จะเป็นการพาคุณพ่อคุณแม่มาเจรจาพูดคุยกันในเรื่องของงานแต่งของทั้งคู่หรือเปล่า คงต้องรอฟังจากปากของแดนและแพตตี้ทีเดียวละค่ะแต่คู่เนี้ยน่ารักมากจริงๆแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ
ใช่ มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าห่างหายจาก
อืม
ไอ จี ไปคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเลิกกันหรือเปล่า
ใช่
สรุปว่ายังนะคะ
อืม
ใจเย็นๆ ตอกย้ำด้วยความหวานชุดนี้เลยเนอะ
ใช่ค่ะ
อือหือ อ่ะ มา มากันต่อนะคะที่เป๊กสัญชัยดีกว่านะคะ ด้วยความที่ว่ามีคนทำคลิปครอบครัวนะ
อืม
โอ้โห ยิ่งกว่าแบบว่าครอบครัวตัวเองอะ ทำแบบน่ารักมาก พี่เป๊กเลยประกาศว่ามาแสดงตัวมา
<laughs>
เดี๋ยวจะให้ทองสักบาทนึงค่ะ
ค่ะ
อ่ะ นิวสวมรอยเลย
ใช่ ไปเนียนๆ ไปขอตังค์เขา
ค่ะ ต้องบอกว่าถูกใจแล้วก็โดนใจสุดๆนะคะ เมื่อพี่เป๊กสัญชัยสามีของนักแสดงสาวธัญญาธัญญาเรศ หลังจากที่เจ้าตัวได้ไปเจอคลิปจาก TikTok นะคะ เป็นภาพครอบครัวตัวเองในทุกช่วงเวลา ตั้งแต่ลูกสาวน้องลียายังเป็นเด็กน้อยแรกเกิด จนกระทั่งเป็นภาพปัจจุบันที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างอบอุ่น ซึ่งคลิปดังกล่าวก็มีเพลงดังอย่างวันที่ได้คำตอบมาประกอบด้วย ก็เรียกว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากๆ พี่เป๊กเห็นแล้วก็เอามาโพสต์ใน ไอ จี พร้อมบอกว่าให้ติดต่อมาจะให้ทองหนักสักหนึ่งบาทค่ะ
<chuckles>
เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ โอ้แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้
อื้อฮือ
อืม ซึ้งเลยนะ
เพลงเพลงเข้ามากๆ หนูเห็นแล้วหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าเพลงแล้วก็ภาพเนี่ยสื่อความหมายร่วมกันได้ดีมากเลยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม นะคะ
อืม
มากันที่คุณต๊ะบอยสเก๊าท์กันบ้างนะคะ ล่าสุดมาอัปเดตพัฒนาการของลูกรักนะคะ ในวัย สิบ เดือนด้วยกันค่ะ ติดลูกหนักมากเลยนะคะสำหรับคุณพ่ออย่างคุณต๊ะบอยสเก๊าเรียกว่าทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อลูก โดยหนุ่มต๊ะเองเผยว่าตอนนี้น้องปิงปิงก็อายุ สิบ เดือนแล้วครับ ตอนนี้สำหรับตัวผมแล้วคุณบุ๋มเนี่ยเรียกว่าทุ่มเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับน้องปิงปิงทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่าเราอยากเห็นพัฒนาการของเขาที่เกิดขึ้นตลอดเวลา และทุกวันเป็นอะไรที่ทดแทนความเหนื่อยได้หมดเลย เรียกว่าลืมคำนั้นไปเลยว่า อ่า เรียกว่าลืมความเหนื่อยไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เห็นเขายิ้มหัวเราะหรือว่าร้องไห้ เราก็อยากที่จะเรียนรู้แล้วก็รับรู้ความรู้สึกของเขา และให้ความรักความใส่ใจเขามากที่สุด แต่ถ้าถามว่าใครติดใคร บอกเลยตรงนี้ ต- ตัวผมเองเนี่ยแหละครับที่ติดลูก ถามว่าห่วงไหม เป็นธรรมดาของพ่อที่มีลูกสาวน่ารักก็ต้องห่วงเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าจากคนที่ไม่คิดว่าจะมีลูก แต่พอมีเขาคือล้านคำบรรยายก็พูดออกมาเป็นความรักไม่หมดที่เรามีให้กับเขา ต้องขอบคุณลูกสาวอย่างน้องปิงปิงด้วยซ้ำที่เขาเกิดมาในครอบครัวของเรา เขาเติมเต็มทุกอย่างทำให้เรามีแต่ความสุข รอยยิ้ม และที่สำคัญที่สุดที่ต้องขอบคุณมากเลยก็คือ จี เอฟ ซี นะคะ ซึ่งก็เป็นศูนย์รวมบริการทางการแพทย์สำหรับคนที่มีบุตรยากแบบครบวงจร ได้มอบให้เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตให้กับตัวผมและครอบครัวค่ะ
อื้อฮือ
อื ม
เห็นแล้วน่ารักน่าหยิกมากเลยอะเนาะ แก้มแบบอืม
ใช่ นะคะ แล้วก็แปลกเนอะ บางคนที่ตั้งใจอยากจะมีจริงๆเนี่ย มีลูกอะไรแบบเนี้ยก็มียากกันซะเหลือเกิน
ใช่
อืมนะคะ
ก็เนี่ยแหละนิว อย่าลืมไปเก็บไข่นะคะ ได้เวลาแล้ว
จริง
อืม
จริงหนูแล้วกลัวมดลูกฟีบก่อนเหลือเกิน
อา
<chuckles>
มากันที่น้องมินนี่ G-Idle กันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยกลับมาทำงานเพลงที่เมืองไทยกับคุณกอล์ฟ
ค่ะ
Fucking Hero ค่ะ มินนี่ นิชา สมาชิกวง G-Idle นะคะ ที่เพิ่งจะปล่อยผลงานสุดคิ้วที่ถือเป็นเพลงไทยเพลงแรกอย่างเป็นทางการของเธอ อย่าง Money Honey ซึ่งเธอก็ได้ร่วมงานกับ สอง ศิลปินมากฝีมือของไทยอย่างกอล์ฟ Fucking Hero หรือ F Hero นะคะ รวมถึง Your Boy ที เจ ว่าแล้วงานนี้มินนี่ก็ไม่พลาดที่จะขอท้าแฟนๆ มาร่วมสนุกปล่อยลีลาสุดคิ้วไปกับ Money Honey Challenge นะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตและแฟนๆ ร่วมสนุกกับ Challenge นี้อย่างมากมายค่ะโดยก่อนหน้านี้มินนี่นิชาเพิ่งมี vlog นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตระหว่างที่มาพักผ่อนในประเทศไทย บ้านเกิดหลังจากงานยุ่งจนไม่ได้กลับมาพักใหญ่ค่ะ ซึ่งคลิปนี้หลังจากที่ปล่อยลงทางช่อง YouTube ของ G-Idle แล้วนะคะ ก็มี feedback กระแสตอบรับเป็นอย่างดี เรียกว่าเธอคนนี้เป็นที่รักทั้งในไทย และในส่วนของแฟนคลับเกาหลีแล้วก็ International Fan ในฝั่งตะวันตกที่คอย support แล้วก็ติดตามผลงานด้วย ซึ่งการกลับมาเยือนไทยหนนี้ยังทำให้แฟนๆ ในไทยเองได้ทำความรู้จักกับมินนี่นิชาผ่านการเดินสายออกงานในไทยแบบเดี่ยวๆเป็นครั้งแรก ไม่นับรวมกับที่เธอมีผลงานแสดงเรื่องแรกกับซิทคอมเกาหลีเรื่อง So Not Worth It นะคะ หรือว่าวัยใสๆหัวใจสุดเปิ่น ที่มีฉากที่เธอเอากิมจิผักกาดขาวอันใหญ่ฟาดใส่ยองแจแห่ง ก็อตเซเว่น จนกลายเป็นมีมสุดฮิตไวรัลนะคะ เต็มไปหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ